เอ๊ะ เนี่ย อืม โอ๊ย ต่อ ต่อเป็นไรอ่ะ
What อะไรเหรอ
เออ ต่อ เออ ต่อ ต่อเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม ต่อร้องไห้ทำไมอ่ะ เฮ้ย
5 4 เปรี้ยว
ขอท้ายนิดเดียวแอน
ขอโทษนะ มันใส่อะไรลง
เฮ้ย
ตั้งใจเล่นนะครับผม มันดีมากไม่รู้เหรอ
สะใจมาก
ท้ายก็แดก น้ำแก้วใหม่มาแค่นั้นเอง
กินแย่มาก
เขาออกมาซื้อโครงไก่
ดูหน้าเขาดูหน้าเขาดูหน้าเขา
ทะเลาะกัน
แย่ขนาดนี้เหรอ เอาไปแยกหน้าอีก
อืม แล้วกลางวันก็ไป
คนดีนี่คนดี
เจอกันนี้กลางวันผมลิขิตอีดอก